สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโอนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะสอนในเรื่องของภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนนั่นเอง ที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเช่นเคยค่ะ คุณครูก็ไม่ลืมที่จะนำคำพื้นฐานนะคะ มาฝึกให้นักเรียนอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ผักหวาน ผักหวานป่า ผันผาย ผันผิน ผ่านเกล้า มาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันค่ะ ภาษาพูดนะคะ คืออะไร ภาษาพูดก็คือ ภาษาที่ใช้สื่อสารด้วยเสียง แล้วก็มีลักษณะนะคะใช้ในการพูดสนทนาทั่วไปนั่นเองค่ะ ทีนี้ลักษณะของภาษาพูดนะคะก็คือหนึ่งนะคะการพูดซ้ำนะคะถ้าเป็นภาษาเขียนเนี่ยเราอาจจะมีไม้ยมกอยู่แต่ว่าเราจะไม่พูดซ้ำนะคะถ้าพูดซ้ำเนี่ยเราจะเป็นภาษาพูดนะคะอย่างเช่นนิ่งๆเฉยๆหนังสือหนังหาหลายสิ่งหลายอย่างแบบนี้นะคะการพูดซ้ำอ่าต่อมาก็จะเป็นการใช้คำที่ไม่ชัดเจนนะคะลักษณะของการภาษาพูดอะไรต่ออะไร อะไรพวกนี้นะคะ ต่อมาก็คือการใช้คำลงท้ายนะคะ ภาษาพูดเราจะใช้คำลงท้าย แต่ว่าถ้าเป็นภาษาเขียนเราจะไม่ใช้คำลงท้ายนะลูกอ่ะอย่างเช่นคำว่าครับนะคะ ค่ะนะคะ อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาก็คือสี่นะคะ ก็คือใช้ประโยคที่ไม่มีประธานนะคะ ถ้าเป็นภาษาพูดเนี่ยจะไม่ค่อยใช้ประธานเท่าไหร่ ก็อย่างเช่นทำเสร็จแล้วนะคะนึกว่าไม่มาอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นวันพูดห้วนๆนะคะ ไม่ ตัดคำให้มันสั้นลงคือภาษาพูดนะคะ ถัดมาก็คือใช้ประโยคที่มีที่ไม่มีคำกริยานะคะ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้วันจันทร์ คนนั้นเพื่อนฉันแบบนี้นะคะ หกก็คือเป็นภาษาเฉพาะกลุ่ม หรือว่าเฉพาะวัยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วัยโจ แห้ว เดี้ยงแบบนี้นะคะ อ่ะต่อมาอันที่เจ็ดนะคะ ก็คือมักเป็นภาษาไทยแท้ ภาษาที่ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ผัวเมียแบบนี้นะคะ เราจะใช้ในภาษาพูด แต่ว่าถ้าภาษาเขียนเนี่ยเราก็จะใช้คำว่าอะไรลูก อ่าสามีภรรยาแบบนี้คือภาษาเขียนใช่ไหมคะ หมาแบบเนี้ยก็เป็นภาษาพูด แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนเราก็จะใช้คำว่าสุนัขนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คืออันที่แปดนะคะ เปลี่ยนแปลงสระนะคะ เสียงสระแล้วก็เสียงพยัญชนะตัดคำให้สั้นลงนะคะ จริงอะเปล่าแบบนี้นะคะ หรือว่ามันจะมาจากคำว่าจริงหรือไม่จริงหรือเปล่านะคะ ใช่เปล่านะคะ ใช่หรือไม่อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาเขียนเนาะ อ่ะ อันที่เก้าก็คือจะเป็นการใช้คำยืมภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็ตัดคำให้สั้นลง ก็ยกตัวอย่างเช่นคำว่า จอย อ่ะ เราไปจอยกันไหม อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือสนุกสนานเพลิดเพลิน ถ้าเป็นภาษาเขียนเนาะ ถ้าเป็นภาษาเขียนเราจะไม่ใช้คำว่าจอยในนั้นนะคะ ก็คือภาษาเขียนนะคะ หมายถึงภาษาที่เราใช้สื่อสารโดยลายลักษณ์อักษรที่มีลักษณะเคร่งครัดนะคะ ในหลักของภาษา เราจะเรียกว่าภาษาแบบแผนนั่นเองค่ะ คือถ้าเป็นการภาษาเขียนก็คือเราจะต้องแบบให้มันเป๊ะๆนะคะ ตามหลักของภาษาเลยนั่นเองค่ะ ลักษณะของภาษาเขียนนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ จะเป็นภาษาเขียนนะคะ จะไม่ใช้ถ้อยคำหลากหลาย แล้วก็ที่เราใช้ในภาษาพูดอย่างเช่น เยอะแยะนะคะ จำนวนมากเนี่ย เราจะใช้เป็นจำนวนมากแทน เราจะไม่ใช้คำว่าเยอะแยะนะคะ ต่อมาก็คือภาษาเขียนเนี่ยจะไม่มีสำนวนเปรียบเทียบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ชักดาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลิกล็อก โดน โดดร่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะไม่ใช้ถ้าเป็นภาษาเขียน แล้วก็ภาษาเขียนเนี่ยมีการเรียบเรียงถ้อยคำที่มันสละสลวยแล้วก็ชัดเจนแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นภาษา พูดเห็นไหมคะ มันจะตัดคำให้มันสั้นลงเรื่อยๆนั่นเอง ถ้าเป็นภาษาเขียนก็จะเป็น วันนี้ มีผู้มาชมการแสดงจำนวนมาก ถ้าเป็นภาษาพูดก็วันนี้มีผู้ชมการแสดงเยอะอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาพูดเนาะะฉันชอบภาพยนตร์เรื่องห้า ห้าแพร่งนะคะมาก เราชอบภาพเราชอบหนัง ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาพูดเราก็ใช้เราชอบหนัง เปลี่ยนจากภาพยนตร์เป็นหนังแบบนี้นะคะ ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบนะคะ ภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนกันนะคะ นักเรียนดูในชีตของนักเรียนได้เลยนะคะ ภาษาพูดเนี่ยกับภาษาเขียนเนี่ยมันจะมีการใช้คำที่แตกต่างกันหรือว่าตัดคำให้สั้นลงนะคะ ยกตัวอย่างเนี่ยนะคะ เป็นไงนะภาษาพูดเป็นไง ถ้าเป็นภาษาเขียนก็เป็นอย่างไร อะไรอย่างนี้นะคะ เอาไงดี ถ้าเป็นภาษาเขียนก็ทำอย่างไรดี ภาษาพูดก็จริงๆแล้ว ถ้าภาษาเขียนก็อันที่จริงนะคะ ภาษาพูดเมื่อไหร่ ภาษาเขียนก็จะเป็นเมื่อใดอ่าเห็นไหมคะ จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้เยอะมากเนาะ ทีนี้กิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ สืบค้นเกี่ยวกับภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนนะคะ จากสื่อในใบความรู้ที่คุณครูให้หรือว่าในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ แล้วก็เขียนเปรียบเทียบลงมาในตารางที่คุณครูให้จำนวนทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ค่ะ และเจอกันในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ